เอ่อ รู้สึกยังไงบ้างที่ได้เข้าร่วมโครงการนี้ครับ
เป็นความรู้สึกที่ดีมากๆค่ะ ที่ได้มีโครงการมหกรรมแก้หนี้ปีที่สองให้เรามีโอกาส
ก็ดีค่ะโครงการนี้ก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีสามารถไอ้ปรับสำหรับคนที่แบบว่ายังไม่พร้อมหรือว่าอ่าไม่มีเหมือนกับยังไม่มีงานทำหรือว่าฐานเงินเดือนน้อยหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมาปรับเพื่อลดต้นลดดอกใช่ไหมคะแล้วก็ปรับโครงสร้างหนี้ค่ะ
ช่วยลดภาระทางการเงินครับ
คิดว่าเป็นโครงการที่ดีไหมครับ
เป็นโครงการที่ดีค่ะ เป็นการให้โอกาส คนเราทุกคนไม่มีใครอยากเป็นหนี้นะคะ แต่เพียงแต่ว่าเราไม่มีกำลังที่จะใช้ แต่ในเมื่อโครงการนี้ได้บังเกิดขึ้น เราพร้อม เราคิดว่าดีมากๆ มันเป็นการลดเบี้ยปรับ ซึ่งเบี้ยปรับของแต่ละคนนั้นมากพอสมควร
ดีค่ะโครงการนี้คือดีเลยค่ะที่สามารถที่แบบว่าจากการที่เราจะโดนฟ้องหรือว่าอะไรเราสามารถมาปรับโครงสร้างหนี้เพื่อจะได้แบบยืดระยะอ่าจ่ายไปอีกนิดนึงอะค่ะ
การเข้าโครงการในวันนี้ลดเบี้ยปรับให้เรา ถ้าเรามีวินัยในการจ่าย ก็จะลดเบี้ยปรับให้เราหมดเลยนะคะ เราก็จะได้จ่ายแต่เงินต้นกับกับดอกเบี้ยของเงินต้นเท่านั้นเองค่ะ
คิดว่ามีข้อเสนอแนะแบบติชมอะไรในการแบบปรับปรุงพัฒนาแก้ไขโครงการนี้ไหมครับ
โครงการที่ทำในวันนี้ดีดีมากแล้วค่ะ วันนี้มาเรามาครั้งที่สองแล้ว วันนี้เป็นการที่การทำงานที่ลดขั้นตอนมาก วันนี้ถือว่าเยี่ยมมากเลยค่ะ ไม่มีข้อติชมค่ะ
คิดว่าโครงการเนี้ยเป็นโครงการที่ดีไหมครับ
ดีครับ
มีข้อเสนอแนะให้กับตัวโครงการนี้ไหมครับเพื่อนำไปพัฒนาต่อ
ไม่มีครับ ดีแล้วครับ
ก็ก็โอเคแล้วค่ะยังไม่มีข้อเสนอแนะอะไรที่เพิ่มเติม